โอ้โหคุณผู้ชมครับบอกได้เลยครับมาแล้วครับจัดให้เต็มๆครับเรื่องนี้น่าสนใจแบบสุดๆล่าสุดคุณมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยเดินทางที่ต้องบอกว่าฝ่ารถติดจากทองหล่อนะครับเพื่อไปให้โอวาทนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่ซ้อมกันอยู่ที่สนามไทยเบฟประเด็นสำคัญแน่นอนเดี๋ยวจะมาขยายความเรื่องของซีเกมแต่เรื่องนี้ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าโหของขวัญปีใหม่เนี่ยได้ลุ้นกันแบบจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับกับสถานการณ์นักเตะลูกครึ่งไทยสวีเดนวัย 24 ปีอย่างเอริกคาวครับคุณผู้ชมณปัจจุบันเนี่ยตัวของเอริกคาวเล่นกับสโมสร AGF อาฮุสทีมในซูเปอร์ลีกเดนมาร์กซึ่งตัวเอริกคาวเนี่ยถือว่ามีประเด็นมาอย่างยาวนานเพราะว่านี่เป็น list นักเตะลูกครึ่งไทยในลีกยุโรปนะครับเป็น top tier หรือ tier หนึ่งเลยเพราะว่า เป็นตัวหลักนะครับแล้วก็กำลังทำผลงานอย่างน่าสนใจ และไทยเราเนี่ยก็ตามจีบเจ้าตัวเพื่อ อยากจะโน้มน้าวมาเล่นทีมชาติไทยให้ได้นะครับแต่เจ้าตัวก็ยังแอบหวังว่าจะติดทีมชาติสวีเดนเพราะว่าเขาเนี่ยติดทีมชาติสวีเดนก็คือชุดU21 แต่ว่ายังไม่เคยถูกเรียกติดทีมชุดใหญ่ ล่าสุดนะครับคุณมาดามแป้งเปิดการเจรจานะครับพร้อมกับกุนซือคนปัจจุบัน อย่างแอนโทนีฮัสซันนะครับแล้วก็มีรายงานยืนยันออกมาว่าการโน้มน้าวเอริกคาวครั้งนี้ มันทำให้เจ้าตัวเนี่ยถึงขั้นใจสั่นและขอเวลาตัดสินใจหลังช่วงปีใหม่หรืออาจจะได้คำตอบในเร็วนี้นะครับหรืออาจจะรู้ก่อนเกมเติร์กเมนิสถานเดือนมีนาคมด้วยเอาสิ คือเรื่องนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นข่าวใหญ่สำหรับวงการฟุตบอลไทยสุดๆประเด็นของเอริกคาวเนี่ยผมพูดมาหลายคลิปมากนะครับ ว่าเขาคือนักเตะ top tier นักเตะที่เข้ามาในแคมป์ทีมชาติไทย แล้วจะสร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับสร้างความแตกต่างได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติที่เรียกว่าความสามารถไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับนี่เป็นระดับ ตัวหัวกะทิของลีกยุโรปแม้ว่าจะไม่ใช่ลีกใหญ่แต่ว่าโอ้โหการเป็นตัวจริงในสโมสรใหญ่ของลีกเดนมาร์กไม่ธรรมดา ที่สำคัญนะครับ กรณีของเจ้าตัวเนี่ยนะครับ ไม่ติดปัญหาเรื่องของฟีฟ่าเลยกฎระเบียบฟีฟ่าเอริกคาวได้ให้กับทีมชาติไทยได้ทั้งหมดนะครับคือเมื่อวานนี้ผมพูดถึงกรณี ของเคนเนตดูเก้าเคนนี่เนี่ย เจ้าตัวมีเรื่องของประเด็นเล่นให้กับออสเตรเลียชุดใหญ่แล้วก็เล่นในช่วงอายุที่มันไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับลงระบบเป็นนักเตะทีมชาติชุดใหญ่ออสเตรเลียไปแล้วแต่สำหรับเคสของเอริกคาวเนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะเล่นกับทีมชาติไทย คือเขาเล่นให้กับสวีเดนก็จริงแต่ว่าเป็นระดับเยาวชน U21 เท่านั้นนะครับไม่เคยเล่นชุดใหญ่อย่างเป็นทางการ ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาจะเล่นให้กับทีมชาติไทยมันทำได้ทันทีนะครับไม่ต้องคิดเยอะเลยและที่สำคัญอันเนี้ยคือข้อมูลที่ผมพูดได้เลยว่า ถ้าเอาณสถานการณ์ปัจจุบันเลยถ้าหากว่าเอริค คาห์ลเลือกย้ายมาเล่นกับทีมชาติไทย จะกลายเป็นว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะ เบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยที่มีค่าตัวจากการประเมิน ผ่านทางเว็บไซต์ Transfer Market มากที่สุดณปัจจุบันเอริค คาห์ลมีมูลค่าในวัย 24 ปีอยู่ที่ 1,800,000 ยูโรนะครับ คิดเป็นไทยอยู่ประมาณสัก 66 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ถือว่ามีแนวโน้มที่จะพัฒนาฝีเท้าและยกระดับได้ขึ้นกว่านี้มากขึ้นอีกนะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าด้วยวัยเพียงแค่ 24 ปี คือถ้าคาวตัดสินใจไม่เล่นให้กับทีมชาติไทยเนี่ยเขาก็จะเป็นนักเตะทีมชาติไทยเลยนะครับเพราะว่าตามกฎ ใหม่ของฟีฟ่าเนี่ยที่อารุ่มอร่วยว่าถ้านักเตะ U21 มาเล่นทีมชาติชุดใหญ่แล้วเนี่ยอาจจะเล่นไม่เยอะผ่าน 3 ปีอาจจะปรับได้แต่สำหรับเอริค คาห์ลเขาต้องคิดแล้วก็ไต่ตอง เยอะเป็นพิเศษหน่อย ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคุณผู้ชมหลายคนอยากรู้อยากทราบว่าเอริค คาห์ลเนี่ยถ้าย้ายมาเล่นกับทีมชาติไทยเนี่ยจะเป็นนักเตะใน top list ในการประเมินราคาสูงสุดตลอดกาลของเว็บไซต์ Transfer Market หรือไม่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีนักเตะไทยที่ทำมูลค่าสูงสุดและยังไม่มีใครลบสถิติของเจ้าตัวได้ก็คือในส่วนของชนาธิป สรงกระสินธ์เคยทำได้สมัยเล่นอยู่กับซัปโปโรปี 2019 ตอนนั้นค่าตัวประเมินของชนาธิปพุ่งทะยานไปถึง 2,400,000 ยูโรคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 88 ล้านบาทนะครับแต่ถ้าเอริค คาห์ลเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยก็จะเป็นนักเตะที่ทำมูลค่าสูงสุดตลอดกาลในเว็บไซต์ Transfer Market เป็นลำดับที่ 2 แต่ยังหยุดเท่านั้นไม่ได้นะเพราะว่าอนาคตเขาอาจจะมีโอกาสพัฒนาฝีเท้านี่ยังไม่ใช่ช่วง peak ของการค้าแข้งนะ24เนี่ยยังเป็นช่วงต้นของการที่จะเข้าสู่จุด peak จุด peak ก็ประมาณ 25ถึง28 หรือไม่ก็ไปถึง 30 ได้อันนี้เป็นเคสหนึ่งถ้าเขาเลือกทีมชาติไทยนะแต่ว่ามันจะทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยแข็งแกร่งแน่ๆนะครับสร้างความแตกต่างได้แน่ๆแต่ว่าถ้าคิดในแง่ของ list ณปัจจุบันที่ชนาธิปเนี่ยอายุเยอะแล้วแล้วก็ค่าตัวก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลาเอริค คาห์ลขึ้นมาเป็น top 1แน่นอนนะครับจะตามมาด้วยสุพนัทเหมือนตาที่ 1,200,000 ยูโรตามมาด้วยศุภชัยใจเด็ด1ล้านยูโรแล้วก็นิโคลัสมิเคลสันนี่คือข่าวที่บอกได้เลยนะถ้าแม่จัดให้ได้นะบอกได้เลยว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งอย่างแน่นอนคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับยังไงก็มาอัปเดตต่อเนื่องกันที่ทีมชาติไทยนะครับโอ้โหหลังจากพูดถึงประเด็นเอริค คาห์ลแล้วมันแบบสนุกอะ ได้ลุ้นระทึกมากๆเลยทีเดียวแต่กรณีของทีมชาติไทยชุดซีเกมเนี่ย ล่าสุดนี้ลงซ้อมใหญ่นะครับก่อนที่จะเจอกับติมอร์เลสเตในวันที่3ธันวาคมนี้นะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับเกมนัดแรกจะเริ่มต้นขึ้นก็ซ้อมกันอยู่ที่สนามมีสุวรรณไทยเบฟนะครับซึ่งรายงานเนี่ยผมไปดูการฝึกซ้อมด้วยตาตัวเองเนาะก็ต้องยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่า ทีมชาติไทยชุดซีเกมของเรานะครับพูดถึงประเด็นของคุณมาดามแป้งก่อนแกฝ่ารถติดไป พูดคุยกับนักเตะไปให้กำลังใจนักเตะนะครับประเด็นที่แกบอกก็คือถ้าได้แชมป์นะจัดให้แบบเลิศแน่ได้เยอะแน่นอนส่วนพรุ่งนี้อัดฉีดเท่าไหร่เดี๋ยวไปบอกที่ห้องพักนักกีฬานะครับนี่คือสิ่งที่มาดามแป้งประกาศสื่อมวลชนเยอะไม่กล้าประกาศตัวเลขเท่าไหร่ แต่ว่า ทีมชาติไทยชุดซีเกมอ่ะมันน่าสนใจนะครับคือไม่ใช่ที่แรกของโลกหรอกแต่ว่าก็อาจจะเป็นที่ต้นๆของโลกแหละที่มีกลยุทธ์แบบนี้ คือผมเห็นละทีมชาติไทยชุดซีเกมเนี่ยจะเป็นชุดที่ค่อนข้างประหลาดนิดนึง คือการเก็บตัวฝึกซ้อม ไม่ได้ full team นะก่อนเจอตีมอร์ก็ยังมีบางคนที่อาจจะต้องเล่นกับสโมสรก่อนนะครับอย่างเสกสรรราตรีเนี่ยยังไม่มานะครับแล้วก็ อาจจะมาเล่นในเกมนัดถัดไปนะครับซึ่งจะเป็นเกมตัดสินเจอกับสิงคโปร์เนาะ ส่วนประเด็นในแคมป์เนี่ยคือในกลุ่มผู้เล่นที่มาร่วมฝึกซ้อมแล้วก็ลงสนามในวันที่เจอกับตีมอร์จบแล้วเนี่ยบางคนก็จะต้องออกจากแคมป์ทีมชาติไปช่วยต้นสังกัดก่อนนะครับแล้วก็กลับมาทีมชาติไทยอีกรอบเพื่อมารวมตัวสู้กับคู่แข่ง คือกลยุทธ์นี้น่าสนใจคือมันแปลกประหลาดมากอันนี้ต้องยอมรับว่ามันก็มียุทธวิธีนี้เหมือนกันที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในแคมป์ร่วมกันตลอดนะครับบางช่วงก็อาจจะซ้อมเต็มระบบบางช่วงก็อาจจะซ้อมกัน 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ย 5-6 คนแล้วก็ค่อยๆเข้ามาสู่แคมป์ยิ่งเกมเข้าสู่ความถี่สมมติเข้ารอบรองหรือเข้ารอบชิงเนี่ยก็อาจจะเต็มระบบในช่วงนั้นอันนี้ก็เป็นครั้งหนึ่งที่ผมเองก็แปลกประหลาดใจเหมือนกันกับการจัดการทีมในครั้งนี้แต่ก็ถือว่าได้ตัวนักเตะนะครับที่เป็นที่สุดของเจนละกันแต่อาจจะยังไม่สุดที่สุดแต่ก็ถือว่าทางโค้ชวังเองอ่ะก็ไม่มีทางเลือกมากเพราะว่าการแข่งขันซีเกมเนี่ยมันก็คาบเกี่ยวกับลีกอาชีพไทยลีกพอดีนะครับดังนั้นเนี่ยพอไทยลีกไม่ได้หยุดเนี่ยนักเตะบางคนก็ต้องมาช่วยสังกัดก่อนแล้วก็กลับเข้าสู่แคมป์ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่แปลกอันนี้ผมพูดได้เลยแต่ถ้าเป็นชาติอื่นอย่างอินโดหรือเวียดนามที่เขาเรียกมาแล้วเนี่ยเขาก็อยู่ในแคมป์ยาวเลยอันนี้น่าสนใจอันนี้เดี๋ยวมาดูแปลกประหลาดเหมือนกันแต่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะก็ให้กำลังใจทีมงานทุกคนและกันต้องเจอกับสถานการณ์ที่เรียกได้ว่านะต้องทำงานนะครับท่ามกลางความท้าทายอ่ะคือถ้าโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเนี่ยทำทีมชุดนี้ได้แชมป์นะผมพูดได้เลยแกคือสุดยอดโค้ชในการจัดการทีมมากๆนะครับแกยอมที่จะเลือกนักเตะที่ดีที่สุดของรุ่นยอมให้นักเตะในรุ่นเนี่ยนะครับ ต้องไปช่วยต้นสังกัดแล้วกลับมาช่วยทีมชาติไทยได้นะครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมคิดเห็นไงเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับปิดท้ายกันที่ประเด็นเจ้าที่แรงครับเวียดนามโดนแล้วแล้วก็มีการรายงานข่าวกันแบบเป็นล่ำเป็นสันเลยต้องบอกว่าเวียดนามก็จะลงสนามในวันเดียวกับเรานะครับสำหรับฟุตบอลพวกเขาเขาจะประเดิมสนามเจอกับสปป.ลาวในวันที่3เวลา 16 นาฬิกา ล่าสุดเวียดนามร้องจ๊ากครับเพราะว่าสื่อเวียดนามรายงานว่าโอ้โหประเทศไทยของแรงมากๆเลยเพราะว่าการฝึกซ้อมครั้งแรกเนี่ย พวกเขา ได้เวลาซ้อมเพียงแค่40นาทีเท่านั้นผมก็งงว่าทำไมเขาให้ซ้อมแค่40นาทีอ๋อไม่ได้เกี่ยวกับเราเราไม่ได้ไปแกล้งเขาครับแต่ว่าเป็นเพราะทางฝั่งของทีมงานสตาฟโค้ชเวียดนามเนี่ยวางแผนผิดพลาดเองคือเขาวางแผนซ้อมในช่วงเย็นเวลา 17 นาฬิกาที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยอาแบกนะครับแต่ต้องเจอกับปัญหาการจราจรติดขัดในเมืองหลวงของประเทศไทยแม้ว่าสนามซ้อมของเวียดนามเนี่ยจะอยู่ห่างจากโรงแรมเพียงแค่ 20 นาทีแต่ด้วยปัญหารถติดนะครับก็ล่อเข้าไปเลทไป 30 นาทีทำให้คิมซังซิกกุนซือชาวเกาหลีใต้เนี่ยต้องมีการปรับแผนอย่างเร่งด่วนและก็มีการซ้อมเบาๆเท่านั้นนะครับ 40 นาทีเพื่อ ที่จะเรียกพักฟื้นสภาพร่างกายกับเกมแรกที่จะเจอกับสปป.ลาวนั่นเองนะครับนี่แหละแต่ละทีมต้องวางแผนให้ดีนะครับโดยเฉพาะชาติในย่านอาเซียนเนี่ยโอ้โหรู้สึกแบบกระดีกระดามากนะครับก่อนการแข่งขันซีเกมแต่ลืมไปว่าที่นี่ของแรงอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ